ที่มาจาก ศิลปวัฒนธรรม ผู้เขียนพลอิทธาลมเผยแพร่วันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เปรต เป็นผีที่คนไทยคุ้นเคยกันดี แต่ไปเกี่ยวอะไรกับเขาคิชฌกูฏ จนที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นแดนเปรตชุม ศาสนาพุทธมีความผูกพันกับเปรตมาก มีการกล่าวถึงเปรตไว้หลายแห่ง ในตำราทางพระพุทธศาสนา รวมถึงพระไตรปิฎกเอกสารที่สำคัญที่สุดของชาวพุทธ ซึ่งในพระไตรปิฎกนี้เองที่มีหลักฐานกล่าวถึงดินแดนที่มีเปรตชุกชุมอย่างยิ่งในสมัยพุทธกาล เรื่องนี้อาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกราชบัณฑิตกล่าวไว้ในหนังสือ ผีสางคางแดงว่าสถานที่แห่งนั้นไม่ใช่ที่อื่นไกลแต่คือเขาคิชฌกูฏ ซึ่งเคยเป็นสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าในกรุงราชคฤห์นั่นเอง จากคำบอกเล่าของอาจารย์เสถียรพงษ์เขาคิชฌกูฏนั้นแปลต่อมากันว่าเขานกแร้ง เพราะเหตุผลสองประการคือ ประการหนึ่งมีอีแร้งมากมายพากันมาจับอยู่ตามชะง่อนผาคอยกินซากศพ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขาว่ากันว่าเขาลูกนี้หน้าตาคล้ายอีแร้งแม้อาจารย์เสถียรพงษ์จะเห็นว่าไม่เหมือนก็ตาม ส่วนที่ว่าเขาคิชฌกูฏเป็นแดนเปรตชุมนั้นเพราะว่าพระโมคคัลลานะ อัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธองค์ได้พบเจอสารพัดเปรตระหว่างทางขึ้นลงเขาแห่งนี้เป็นประจำ แม้ว่าพระลูกศิษย์ที่ติดตามมาด้วยนั้นจะมองไม่เห็น มีเรื่องเล่าว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่วัดเวฬุวันในกรุงราชคฤห์ พระมหาโมคคัลลานะกับพระลักขณะ ได้ขึ้นไปจำพรรษาอยู่บนเขาคิชฌกูฏ เวลาเช้าพระเถระทั้งสองได้ถือบาตรเดินลงมาจากยอดเขาเพื่อไปบิณฑบาตในเมือง ในระหว่างที่กำลังเดินลงมานั้น พระลักขณะได้เห็นพระโมคคัลลานะยิ้มจึงได้ถามถึงสาเหตุ พระโมคคัลลานะตอบว่า ให้ถามเรื่องนี้ในที่เฉพาะพระพักตร์พระพุทธเจ้ากลับจากบิณฑบาตแล้วพระเถระทั้งสองได้พร้อมกันเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พระลักขณะได้ถามถึงสาเหตุที่พระมหาโมคคัลลานะยิ้มพระมหาโมคคัลลานะได้ตอบว่าสาเหตุที่ยิ้มเพราะได้เห็นโครงร่างกระดูกร่างหนึ่งลอยไปมาอยู่บนอากาศ ถูกแร้งกาบินตามจิกกินเนื้อที่ยึดซี่โครงเอาไว้ ยังผลให้ร่างกระดูกนั้นส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด พระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่าโครงกระดูกที่พระมหาโมคคัลลานะเห็นนั้นมีอยู่จริงและพระองค์เองก็ได้เห็นมาแล้วในวันตรัสรู้ แต่ยังที่ไม่ตรัสบอกใครนั้นเพราะยังไม่มีพยานแต่บัดนี้พระองค์ได้พระมหาโมคคัลลานะเป็นพยานแล้วจึงตรัสเนื่องจากทรงเห็นว่าหากไม่มีพยานรับรองเมื่อตรัสไปแล้ว สำหรับผู้ที่เชื่อไม่มีปัญหาแต่สำหรับผู้ที่ไม่เชื่อจะเป็นผลร้ายอย่างใหญ่หลวงแก่เขา จากนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสบุพกรรมของโครงร่างกระดูกนั้นว่า เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้มีอาชีพเป็นนายโคคาดฆ่าวัวชำแหละเนื้อขายด้วยเลี้ยงชีวิต อยู่ในกรุงราชคฤห์นี่เอง โดยวิบากกรรมของเขานั้น ตายแล้วได้ไปเกิดอยู่ในนรกหลายแสนปี พ้นจากนรกแล้วโดยวิบากกรรมที่ยังเหลืออยู่ จึงได้มาเกิดเป็นเปรตที่มีแต่โครงร่างกระดูก ส่วนใครที่สนใจเพิ่มเติมคำว่าเปรตที่พระโมคคัลลานะพบ มีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก มีกี่ตนและมีที่มาที่ไปเช่นใดนั้น หากลองไปตรวจสอบค้นในพระไตรปิฎก วินัยปิฎก มหาวิภังค์ภาคหนึ่งดู ก็จะได้คำตอบโดยละเอียด
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ